สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง3 กกรกิกา Channel นะคะ
3 กกรเกตกัส Channel
วันนี้น้องเกดกับพี่ก้องนะคะ ก็จะมารีวิวของตกแต่งวันฮาโลวีนนะคะ
รีวิวของตกแต่ง
แล้วก็ขนมวันฮาโลวีนนะคะ
ขนม
มีอะไรบ้างคะ เดี๋ยวนะ
อ่า
โอ้โห นี่ฮาโลวีนฟันผุกันบ้างละงานเนี้ย
เย่อ่ะ อันอย่างแรกเลยอ่ะ เป็น
เป็นลูกอมลูกกระตา
ลูกอม lollipop
อ๋อ เป็นรูปอะไร
lollipop รูปหัวกะโหลกรส
รูปไม่ใช่
ส้ม
เฮ้ย รูปกระตา
รูปลูกกระตา
อันนี้เหมือนรสส้ม
อ่า
อันนี้ก็จะเป็นสีฟ้าค่ะ เป็นลูกกระตาสีฟ้า
อ่า
ส่วนอันนี้ก็จะเป็นหัวกะโหลกค่ะ น่าจะรส
อันนี้รสสตรอเบอรี่ อันนี้รสส้ม
น่าจะรสส้มค่ะ
อืม อืม
อันนี้น่ะ
แล้วสีเขียวอ่ะ
และ
สีเขียวรสอะไร
แอปเปิ้ล
ใช่เหรอ
มั้ง
น่าจะใช่แหละ แอปเปิ้ล
ใช่ใช่
อืม อ่า แล้วมีอะไรอีก
อันนี้ก็จะเป็นเหมือน
ขนม มันอันเนี้ยมันเคยขายเมื่อก่อนเยอะมาก
นี่ค่ะ นี่ค่ะ
อืมไหนดูข้างหน้าซิมันเป็นอะไร อ๋อ มันเป็น อะไรนะ รูปฮาโลวีนใช่ไหม
ใช่
ใช่ค่ะ
อ่า
ต่อไปเอาอะไรดี
เฮ้ยมีมีด
อันนี้ค่ะ
อันนี้แล้วกัน
กระป๋องด้วย อืม
อัน
อันนี้ก็จะเป็น
นี้เป็น มาร์ชเมลโล่
มัชเมลโล่ค่ะ ข้างในก็จะเป็น
น่าจะเป็นลาย
มัชเมลโล่ลายฟักทองนะคะ
ฟักทอง
เหรอ มันเห็นเลยเหรอมันเป็นลาย
ใช่ค่ะ
ใช่ลายฟักทอง
ฟักทอง โอเค
อันนี้ก็จะเป็น
ฮาริโบ
ฮาดิโบอ่ะพี่ก้องรีวิวก่อน
เขาไม่ได้จ่าย
พี่ก้องก่อน
อันนี้เป็นเยลลี่
บูบูกัมมี่
บับบุ๊บบุ๊บบับบับกัมมี่
บูบุ๊กก็มี
อืม
อันนี้ก็จะเป็นเยลลี่ของฮาดิโบค่ะ
อ่า เป็นอะไร เป็นรูปอะไรข้างใน
เหมือนเป็นรูป
น่าจะเป็น
เครื่องในคนไหมเหมือนเครื่องในนะ
ใช่ค่ะ แล้วก็พวกหมวกแม่มดอย่างเงี้ย
อืม อืม
ต่อไปมาเป็นของตกแต่ง อันนี้ลูกตาคนนะ เพิ่งถอดมาจากตาเกตเลย
อืมไหนดูดิไหนดูซิไหนส่องเอาป้ายเอาป้ายออกป้ายกลับไปอ่า โอ้โห มันดูเหมือนจะน่ากลัว
อันนี้ก่อน
โอเค เคี้ยว
อันนี้ก็จะเป็นเหมือนเคียวนะคะ
เคี้ยวเกี่ยวข้าว
เอาไว้เกี่ยวข้าว แล้วก็อันต่อไปก็จะเป็นเหมือนหน้ากากที่เอา
หน้ากาก
หน้ากาก
ไว้คลุมตรงตาแบบนี้ค่ะ
ปิดตรงตา
นี่
อืม
แล้วก็จะเป็นต้มหู
ต่อไป ตุ้มหู เป็นลาย
อืมไหนดูซิอ่ะ
ฟั กทอง แต่อันเนี้ย
อันนี้เป็นโครงกระดูก อันนี้เป็นฟักทองค่ะ
เป็น มันเหมือนในตัวการ์ตูนอะไรสักอย่างของดิสนีย์อะ
โครงกระดูกอะเหรอ หัวกะโหลก อันนี้เป็น
ใช่
ใช่ใช่
อันนี้เป็นฟักทองค่ะ
ฟักทอง
ส่วนอันนี้ก็เป็นกิฟฟักทอง
ต่อไป กิฟ
อ่า
นี่ค่ะ
อืม อ่ากิ๊บฟักทอง โอเค
ต่อไปอะไรดี
เนี่ยนี่อะไรอ่า
หมวก มันคือหมวก
อืม อ้าวอ่ะก็ถือ
เอาไว้ใส่ลูกอมตอนที่
เอ๊
คุณครูเขาโปรยลูกอมลงมาค่ะ
อ๋อเอากระป๋องไปลองเลยนะ
ให้เราก้มเก็บแล้วก็เอามาใส่
ให้เราไปเก็บ
อืมเอากระป๋องไปเลยไปรอไว้เลยใช่ไหม
บางทีเวลาก้มเก็บก็จะมีเท้ามาเหยียบมือ
อืม
แบบนี้เหรอ
ต่อไปเอาอะไรดี
อันนี้มีหน้ากากด้วยนะเนี่ย
แบบนี้เหรอ
หน้ากากอ่ะอันนี้เป็นหน้ากาก ผีทอง
เออ
ผีตัวนี้รวย
เออ <laughs> เอ้ย
ใหญ่กว่าหน้า
น่ากลัว
ใหญ่กว่าหน้าอีก
เออ
ส่วนอันนี้ก็จะเป็น
อ่า
เอาอันนี้
โคม
โคมค่ะ
อืม ใส่ไฟได้ไหมใส่แบบถ่านอะ
น่าจะได้ค่ะ
ใส่ถ่านแล้วเปิดไฟ
ใส่ได้
อ่า
แล้วก็อันนี้
อันนี้
อันนี้ก่อน
อืม
อะไร
อันนี้ก็จะเป็นเหมือน
อะไร
เหมือนของตั้งโชว์ไหม
อะไรนะ
ของตั้งโชว์
ใช่ค่ะ
เป็นอะไรน่ะ
คล้ายๆแบบนี้ค่ะแต่ว่าคนละอย่าง
อันนี้เป็นวิญญาณผี
ใช่
อัน
อะไรอัน
อันนี้
นี้
นั้นน่ะ
ฟักทอ
ฟักทอง
เป็น
ฟักทองสีดำกับ
สีดำ
ฟักทอง
ขาว
ไหนดูซิดูฟักทอง
อ๋อ เอาอันนี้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 
ฟักทองก็สวยนะ
อันนี้
ต่อไปเป็นหน้ากากอีกอันนึง เป็นหน้ากากผีคล้ายๆ
ฆาตกร
ฆาตกรคล้ายๆตัวตลก
อืม
ครึ่งหน้า
อืม โอเคอยู่สวย
อันนี้ก็จะเป็นที่คาดผมค่ะเป็นแมงมุมอยู่ข้างบน
อืม
อะไรดี
อันนี้
อันนี้กัน
นี่อ่ะ
อันนี้
อืม
อันนี้คืออะไร
อันนี้ก็คือเหมือน
สติกเกอร์
สติกเกอร์
สติกเกอร์เรืองแสง
สติกเกอร์เรืองแสง อืม
เอามาทำอะไร
ติดเพดานเนี่ย
เดี๋ยวมาติด
แล้วก็เป็นหน้ากากผีค่ะเดี๋ยวใส่ให้ดู
อ่ะ อืม
แล้วมันจะจักกะจีนะเกสพี่ก้องลองใส่แล้ว
จริงเหรอ
แต่มันน่ากลัวนะเนี่ย เนี่ยเออเอ้ยน่ากลัวอ่ะ
ใส่ให้ดี
น่ากลัว
เห็นไหมเนี่ยมันจักกะจีเห็นไหม
ใช่
ถ้าได้อันสีแดงก็เนอะ work เลยนะอันสีแดง
เอามา
อ่ะ
เขาไม่ขายให้เรา
ต่อไป
อ่ะอัน
อัน
เป็
ถือ
นี้เป็นเซ
นเซต
ตจาน
จานวัน Halloween ค่ะ
มีจานมีแก้ว
ไหนดูซิ อ่า
แล้วก็มีผ้าเช็ดปาก
แล้วก็มีผ้าเช็ดปากทิชชู่มีจานอันเล็ก
อืม
ของหนูก็มีจานเล็กเหมือนกัน
น่ารัก
ใช่
อืม แล้วก็อันนั้นอากัสถือกัสถือจานหน่อย
อันนี้อีกอันหนึ่งก็ถือ
ถือจานโชว์หน่อย ถือนะอากัสถือเร็วๆทำเหมือนพี่ก็ โอเค
ไม่เห็นหนู
สวยด้วยนะเป็นชุดจานแบบเนี้ย
อ่ะ หนูนั่งอยู่ตรงนี้ไม่เห็น
อ่า เห็นนี่ไง นี่ไง เห็นไหม
อันนี้คืออะไร
สวยโอเค
นี่คืออะไร
สวยงาม เอาโหเนี่ยถูกใจ อันนี้ลูกอม
ถูกใจสายชอบกินลูกอม
เนี่ยลูกอม ฟันก็จะผุนะคะเห็นไหมลูกอมฮาโลวีนทั้งนั้นเลยของฮาโลวีนทั้งนั้นเลยนะคะ
นี่ หนูอยากลองชิมสองอันนี้มากเลย
ยังไม่ชิมมั้งค่ะเพราะว่าเราจะ
เพราะต้องชิมวันฮาโลวีนเท่านั้นนะ
ฮาโลวีน เราจะไปช็อกโกแลตวิวเพื่อที่ไปถ่ายรูปด้วยนะเห็นเขาบอกว่าคนเยอะมากเลยนะ
ใช่ ค่ะ
ช็อกโกแลตวิวช่วงกลางวันเนี่ยคนรีบไปถ่ายรูปกันเพราะว่า
ใช่ เจอแล้ว
สวยมากเลย เราต้องไปถ่ายก่อนเพราะถ้าเราไปรอถึงวันฮาโลวีนเราอาจจะไม่ได้ที่สวยๆมุมสวยๆ
อ่า อาทิตย์หน้าวันจันทร์วันที่31หนูต้องไปแบบโชว์เต้นวันฮาโลวีนค่ะ
แล้วเดี๋ยวต้องแต่งหน้าแต่งตัวไปเลยไหม
ใช่ค่ะ
โอเคงั้นเดี๋ยววันจันทร์เราจะมาถ่าย
เกต
กันอีกทีหนึ่ง3คนเลยเพราะว่าแต่งหน้าแต่งตัวอะไรกันให้เสร็จ
เกตไปเต้น
ใช่เพราะว่า
คุณครูให้แต่งไปจากบ้านเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะเพราะว่าหนูต้องรีบไปด้วยเผื่อจะถ้าไปช้าก็จะได้ไปซ้อมอีกทีหนึ่ง
ใช่ เกตตื่นตี 4เลย
แล้วกัดน่ะ
กัดเหรอ ตื่นคนสุดท้าย
กัดต้องรีบตื่นนะเพราะว่าต้องแต่งหน้าด้วยเข้าใจไหมแต่ถ้ากัดตื่นสายใช่ไหมกัดจะไม่ได้แต่งหน้าผีนะเข้าใจไหม
มัชเมลโล่ ใช่แล้วเขาก็จะไม่ได้ไป
หนูอยากแต่งเป็นตัวตลก
ยังแต่งเป็นตัวตลกอ่ะ
ตัวตลด
ไหนดูซิพี่ก้อง
ไปเกี่ยวข้าว
เอ๊ะรู้สึกว่าเราจะมีมีดอีกอันนึงอยู่ไหนมีดที่เกตถือไปอ่ะ
มีดปังตอ
มีกีโต้
มีดอยู่ไหนก็ไม่รู้
มีที่ปักหัว
มีใช่ไหมหรือมีดอะไรสักอย่าง
เอา
เป็นที่คาด
คราวที่แล้วที่
พลังงาน 40
ผมอะ
ซื้อ
แคลอรี่น้ำตาล8กรัม40แคลอรี่
โอเค นั้นเดี๋ยวเราก็จะแต่งตัวไปถ่ายรูปที่ช็อกโกแลตวิวกันก่อนแล้วเดี๋ยวเราจะมารีวิวให้ดู
สำหรับวันนี้ โอเคสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนค่ะ
โอเค
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บายบ
บ๊ายบ
บ๊ายบ
าย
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 2 3 4 5